เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อ 4 โจทย์บอกว่าอุตสาหกรรมการผลิตเครื่องสำอางนับว่าเป็นหนึ่งในอุตสาหกรรมที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยในปี 2559 ไม่น้อยไปกว่าอุตสาหกรรมหลักอื่นๆ ซึ่งแบ่งการผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศประมาณ 1.7 แสนล้านบาท และเป็นการผลิตเพื่อส่งออกต่างประเทศอีกประมาณ 9.7 หมื่นล้านบาท จงหาว่าในปี 2559 เนี่ยมีการผลิตเครื่องสำอางรวมมูลค่าประมาณกี่บาท ก็คือโจทย์บอกว่าการผลิตเครื่องสำอางเนี่ย แบ่งเป็นในประเทศเท่านี้ แล้วก็ การผลิตเพื่อส่งออกอีกเท่านี้ เขาถามว่ารวมแล้วเนี่ย มีการผลิตมูลค่ากี่บาท ก็คือการผลิตเนี่ย มูลค่าทั้งหมดของการผลิตถูกแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรกก็คือในประเทศ ส่วนที่2ก็คือส่งออก ซึ่งในประเทศมี 1.7 แสนล้าน ส่วนส่งออกเป็น 9.7 หมื่นล้านบาท เขาถามว่ารวมแล้วมีการผลิตเท่าไหร่ ก็คือเอามันมาบวกกันใช่ไหม แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า 1.7 แสนล้านเนี่ยเป็นเท่าไหร่ และ 9.7 หมื่นล้านเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เรามาดูหลักแสนล้านก่อน หลักล้านเรารู้ หลักล้านเป็นเท่าไหร่ 10 กำลัง 6 ถูกป่ะ แล้วหลัก 10 ล้านล่ะ ก็คือ 10 แล้วก็คูณอีก1ละอีกหลักล้าน แล้วถ้า100ล้าน ก็คือ 100 แล้วก็ล้านก็คือ 10 กำลัง 6ถ้าแสนล้านล่ะ ก็จะเป็น 100,000 คูณ 10 กำลัง 6 ส่วนหลักหมื่นล้านล่ะ หมื่นล้านก็จะเป็น 10,000 คูณ 10 กำลัง 6เราลองทำทีละตัว อันแรกแสนล้าน 1.7 แสนล้านก็คือ 1.7 คูณหลักแสนล้านก็เป็น 100000 คูณ 10 กำลัง 6 ส่วน 9.7 หมื่นล้านก็คือ 9.7 คูณ 10,000 คูณ 10 กำลัง 6 โอเคเนาะเราก็ทำทีละบรรทัด เอาบรรทัดบนก่อน เรารู้ใช่ไหมว่าจะต้องเอา2สิ่งนี้มาบวกกัน 1.7 คูณ 100,000 คูณ 10 กำลัง 6 ได้เท่าไหร่ ถ้าเราเห็นเลขเยอะๆอย่างเงี้ย อย่ากระจาย ให้เรายุบรวมถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังยุบรวมไม่คล่อง แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ถ้าทำไปทำมาเรายุบรวมคล่อง มันจะง่ายกว่ามากๆ อีกบรรทัดหนึ่ง อีกสิ่งที่เราต้องหาอีกตัวหนึ่งก็คือ ของอันนี้ของในประเทศ อันนี้ของส่งออกใช่ไหมเรารวมอันบนก่อน 1.7 ไว้เหมือนเดิม 10,000 เอ้ย ขอโทษ 100,000 คือ 10 ยกกำลังเท่าไหร่ มีศูนย์กี่ตัว 5 ตัว 10 กำลัง 5 คูณ 10 กำลัง 6 ได้ 10 กำลัง 5 คูณ 10 กำลัง 6 ฐานเหมือนกันไหม ฐานเดียวกัน เพราะฉะนั้นเรายุบรวมได้ ได้เป็น 10 กำลัง 5 บวก 6 ได้เป็น 10 กำลัง 11 เพราะฉะนั้น 1.7 คูณ 10 กำลัง 11 อันนี้คือมูลค่าของในประเทศ ส่วนมูลค่าส่งออกต่างประเทศเรามายุบรวมกัน 10,000 ได้เป็น 10 ยกกำลังมีศูนย์กี่ตัว 4 ตัวได้เป็น 10 กำลัง 4 10 กำลัง 4 คูณ 10 กำลัง 6 ยุบรวมได้ไหม หน้าตาคล้ายๆกันเลย ฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังยุบรวมได้ ได้เป็น 10 กำลัง 4 บวก 6 ได้เป็น 10 ยกกำลัง 10 คูณ เครื่องหมายคูณเชื่อมระหว่างก้อนหน้ากับก้อนหลังให้เอาเลขชี้กำลังบวกกัน แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายหารให้เอาเลขชี้กำลังลบกัน ซึ่งในกรณีนี้เป็นเครื่องหมายคูณ 10 กำลัง 4 คูณ 10 กำลัง 6 ได้เป็น 10 กำลัง 4 บวก 6 ได้เป็น 10 กำลัง 10 9.7 คูณ 10 กำลัง 10 ต้องเอา2สิ่งนี้มาบวกกัน 1.7 คูณ 10 กำลัง 11 บวกกับ 9.7 คูณ 10 กำลัง 10 จำได้ไหมจากข้อที่แล้วที่บอกว่า 2 คูณ 3 บวกกับ ลบกับ 2 คูณ 5 เท่ากับ 2 คูณกับ 3 ลบ 5 มีเงื่อนไขอยู่ 2 อย่างก็คือ ในวงเล็บ เป็นคูณหรือหาร แต่ว่าถ้าระหว่างวงเล็บ เป็นบวกหรือลบ สิ่งนี้คือสิ่งที่เหมือนกัน สิ่งนี้คือสิ่งที่ต่างกันของแต่ละวงเล็บ เราจะทำกับข้อนี้เหมือนกัน เรามาทำให้มันมีสิ่งที่เหมือนกันก่อน มันเกือบจะเหมือนแล้วถูกปะ 1.7 คูณ 10 กำลัง 11 กับ 10 กำลัง 10 ทำยังไงดี เราจะทำให้ 11 เนี่ยกระจายออกเป็น 10 กำลัง 10 บวก 1 ได้ 11 ไหม 11 เหมือนเดิมนะ บวกกับ 9.7 คูณ 10 กำลัง 10 ทำไมพี่ถึงเลือกเป็น 10 บวก 1 เพราะว่าพี่เห็นว่าข้างหลังมันมีเลข 10 ไง พี่ก็อยากให้ข้างหน้ามีเลข 10 บ้าง แล้วพี่รู้ว่าสิ่งนี้มันกระจายได้ เป็น 1.7 คูณ 10 กำลัง 10 คูณ 10 กำลัง 1 ถูกไหม แล้วก็บวกกับ 9.7 คูณ 10 กำลัง 10 เราดึงสิ่งที่มันเหมือนกันออกมา มันมีอะไรเหมือนกัน 10 กำลัง 10 เหมือนกันเนี่ย มันเข้าเงื่อนไขว่าในวงเล็บเป็นคูณหรือหาร ในวงเล็บเป็นคูณหรือหารหมดเลย ระหว่างวงเล็บเป็นบวกหรือลบ นี่ไงบวก เราดึงสิ่งที่เหมือนกันออกมาคือ 10 กำลัง 10 ดึงออกไปแล้ว ข้างในวงเล็บเหลืออะไร เหลือ 1.7 คูณ 10 กำลัง 1 อันนี้หมดแล้วนะ แล้วก็บวก ข้างหลังเหลือ 9.7 ได้เป็น 10 กำลัง 10 คูณ 1.7 คูณ 10 กำลัง 1 ได้เท่าไหร่ คูณเลื่อนไปทางขวา กี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งเนี่ย เลื่อนไป 1 ตำแหน่งได้เป็น 17 17 บวก 9.7 17 บวก 9.7 เอาไปตั้ง 17.0 บวก 9.7 อย่าลืมว่าการบวกต้องทำให้จุดมันตรงกัน 7.7 บวก 9 ได้ 16 ใส่ 6 ทด 1 1 บวก 1 ได้ 2 ได้ 26.7 วงเล็บนี้เปลี่ยนเป็น 26.7 คำตอบได้เท่าไหร่ ตอบเลยเปล่า 26.7 คูณ 10 กำลัง 10 หรือเปล่า 26.7 คูณ 10 กำลัง 10 ตอบได้หรือยัง ยัง เราทำให้เป็นสัญญากรทางวิทยาศาสตร์ก่อนดีกว่า a คูณ 10 ยกกำลัง n จำได้ไหม โดยที่ a จะต้องมากกว่าเท่ากับ 1 แต่ว่าน้อยกว่า 10 ในกรณีนี้ a เป็น 26.7 โอเคไหม ไม่ เราจะเลื่อนไปตำแหน่งหนึ่ง 26.7 ขอเปลี่ยนนิดนึง เราจะเลื่อนไปเป็น 2.67 ถูกไหม เราจะวางจุดไว้ที่ตรงนี้ เลื่อนไปกี่ตำแหน่ง 1 ตำแหน่งก็คือคูณ 10 ยกกำลัง 1 ทำยังไงให้มันเหมือนกัน เราเปลี่ยนตัวนี้ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนตัวนี้ เปลี่ยนยังไง เราต้องเลื่อนจุดไปทางขวา มันก็จะเหมือนกันแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราอยากเลื่อนจุดไปทางขวา แปลว่าเราต้องเอาไปคูณเลื่อนไปทางขวาหารเลื่อนไปทางซ้ายไง 10 กำลัง 10 เหมือนเดิม ดึงลงมา ได้เป็น 2.67 คูณ 10 ยกกำลัง 1 คูณ 10 ยกกำลัง 10 ได้ 10 ยกกำลัง 11 โอเคเนาะ ข้อนี้ก็เลยตอบ 2.67 คูณ 10 ยกกำลัง 11 ข้อนี้อาจจะไปไวนิดนึงเนาะ แต่ว่าหลักการคือเราต้องเปลี่ยนเนี่ยพวกนี้ให้กลายเป็นเลขให้ได้ก่อน ค่อยๆทำ เรารู้ว่าหลักล้านคือ 10 กำลัง 6 หลักล้านคือ 10 กำลัง 6 เพราะอะไร เพราะนี่ไง 1 ล้าน 1 ล้านเขียนยังไง อันนี้คือ 1 ล้านถูกไหม 1 ล้านเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 10 ยกกำลังมีศูนย์กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 1 ล้านเท่ากับ 10 ยกกำลัง 6 และถ้า 10 ล้านล่ะ 10 ล้านก็คือ 10 คูณ 10 ยกกำลัง 6 100 ล้าน 100 ล้านก็คือ 100 คูณ 10 ยกกำลัง 6 พันล้าน พันล้านก็คือ 1,000 คูณ 10 ยกกำลัง 6 โจทย์บอกว่าอะไร โจทย์บอกว่าแสนล้านก็คือ 100,000 คูณ 10 กำลัง 6 9.7 หมื่นล้านก็คือ 9.7 คูณ 10,000 คูณ 10 ยกกำลัง 6 แล้วเราก็ไปหาว่า 2 ตัวเนี้ยอย่ากระจายนะ เอาไปรวมซิได้เท่าไหร่ แล้วก็เอามารวม อันแรกได้เป็น 1.7 คูณ 10 กำลัง 11 โดยวิธีการรวมเนี่ย ให้ทำไม ให้เอาเลขที่มันเป็น 10อะรวมกัน โอเคเนาะ step แรกเราแปลความหมายก่อน แสนล้านหมื่นล้านคืออะไร step ที่2เรารวมยังไง รวม10ยกกำลัง10เนี่ยเลขชี้กำลังที่ฐานเป็น10อะรวมเข้าด้วยกัน รวมเลขชี้กำลัง ที่มีฐานเป็น10เข้าด้วยกัน อันนี้ก็จะกลายเป็น10กำลัง11 1.7 คูณ10กำลัง11 ส่วนอันนี้จะได้เป็น 9.7 คูณ10ยกกำลัง10พอเรารวมกันได้แล้ว step ถัดไปให้เราทำตามสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือโจทย์ให้เอามันมาบวกกัน แต่ว่า key มันอยู่ที่ตรงนี้ก็คือเราจะต้อง มันบวกกันเฉยๆยังไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะมันมีทั้งคูณมีทั้งบวก เราต้อง ดึง ตัวประกอบร่วมออกมา ตัวประกอบร่วมก็คือเราต้องหาสิ่งที่เหมือนกัน โอเคเนาะ step 3ให้เอามันมาบวกกันโดยเราจะดึงตัวประกอบร่วมเอาสิ่งที่เหมือนกันออกมา นอกวงเล็บและสิ่งที่ไม่เหมือนกันให้อยู่ในวงเล็บเนี่ยวงเล็บอยู่นี่ให้อยู่ในวงเล็บเหมือนเดิม เราจะทำยังไง เราก็ต้องดูเงื่อนไขก่อน การดึงออกมาเนี่ยมันไม่ใช่จะดึงยังไงก็ได้ มันมีเงื่อนไขว่าในวงเล็บเนี่ยจะต้องเป็นเครื่องหมายคูณหรือหาร แล้วนอกวงเล็บเนี่ยจะต้องเป็นบวกหรือลบ ซึ่ง อันนี้ในวงเล็บเป็นคูณเห็นป่ะ ระหว่างวงเล็บเป็นบวก ผ่านเงื่อนไขนี้ ถัดไปเราจัดรูปให้มันมีสิ่งที่เหมือนกัน จัดรูปให้เหมือน เราเห็นว่าข้างหลังมี10ข้างหน้าเป็น11 11เขียนเป็น10บวก1ได้ นี่ เราก็เขียนเลยแล้วเราก็กระจาย หลังจากนั้น step ที่5ก็คือให้เราดึงสิ่งที่มันเหมือนกันออกมา ดึงสิ่งที่เหมือน เราดึงสิ่งที่เหมือนกันออกมา สิ่งที่เหมือนกันก็คือ10ยกกำลัง10แล้วในวงเล็บเป็นอะไร เราก็ไปจัดการกับในวงเล็บ step ที่6เนี่ยจัดการกับในวงเล็บ ได้เป็น10กำลัง10คูณ26.7จะตอบแล้วเหลืออีกนิดเดียว step ที่7จะตอบแล้วเหลือทำให้เป็น a คูณ10ยกกำลัง n จาก 26.7 คูณ10กำลัง10 26.7 มันมากกว่า10เราจะต้องการให้จุดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะเขียนเป็น 2.67 คูณ10ยกกำลัง11แทน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เชื่อพี่อะพี่บอกว่าอยากกระจายใช่ไหมสมมติว่า เราอะคิดมาแล้วได้ 1.7 คูณ 100,000 คูณ10กำลัง6กับอีกตัวหนึ่งคือ 9.7 คูณ 10,000 คูณ10กำลัง6สมมุติเรากระจายล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น 1.7 คูณ 10 คูณ 100,000 ใช่ไหม ก็เป็น 1.7 อ่ะ พี่ขอเขียน 1.7 คูณ 100,000 100,000 มีศูนย์กี่ตัว 1 2 1 2 3 4 5 5 ตัว ก็คือคูณ 10 กำลัง 5 คูณ 10 กำลัง 6 เท่ากับ 1.7 คูณเลื่อนไปทางขวา 5 ตำแหน่ง เลื่อนไปทางขวา 5 ตำแหน่งก็เป็น 1 2 3 4 5 แล้วก็เลื่อนไปทางขวาอีก 6 ตำแหน่งก็ 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้เป็น 1 7 0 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 เนี่ยเท่ากับมีศูนย์กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 กับอีกตัวหนึ่งก็เป็น 9.7 คูณ 10 กำลัง 10 ใช่ไหม ก็เท่ากับ 9.7 เลื่อนไปทางขวา 10 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นี่จุดอยู่ตรงนี้ 1 2 ใส่เข้าไป ใส่ 0 ให้เต็ม 1 ช่อง 1 ตัว ได้เป็น 9 7 แล้วมี0กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อ่ะ ฟึบฟึบ อ่ะ หลังจากนั้นเราต้องเอาสิ่งนี้มาบวกกับสิ่งนี้ถูกไหม เราบวกกันโดยการตั้งให้มันหลักตรงกัน อันนี้มี0 3 ตัว 3 ตัว 3 ตัว อ่ะ เราก็ตั้งให้มันตรงกันก็เป็น 0 0 0 0 0 0 0 0 0 ฟึบ แล้วเราก็เอา 97 มาตั้ง เข้าใจไหม คือเราจะเอามันบวกกัน แต่ว่ามันจะบวกกันได้ หลักมันต้องตรงกัน เนี่ยเราก็จับทีละ3หลักให้3หลักนี้ตรงกับ3หลักนี้ 3หลักนี้ตรงกัน แล้วก็อันนี้ตรงกับอันนี้ แปลว่า 97 เนี่ย 9 จะตรงกับ 7 แล้ว 7 จะตรงกับ 0 แล้วเอามาบวกกันได้เท่าไหร่ บล็อกนี้บวกกันได้ 0 บล็อกนี้บวกกันได้ 0 บล็อกนี้บวกกันได้ 0 ข้างหน้า 0 บวก 7 ได้ 7 9 บวก 7 ได้ 6 ได้เป็น 2 6 7 แล้วมี 0 อีก 9 ตัว อ่ะ 2 6 7 แล้ว 0 อีก 9 ตัวได้เท่าไหร่ ได้เป็น จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราต้องการเขียนในรูป a คูณ 10 ยกกำลัง n เราต้องเลื่อน 0 มาไว้ตรงนี้ แปลว่าต้องกลายเป็น 2.67 10 ยกกำลัง เราเลื่อนไปกี่ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เราเลื่อนมา 11 ที เราใส่เครื่องหมายคูณ เพราะว่าจริงๆแล้วจุดอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่เรามาเขียนจุดอยู่หลัง 2 เราต้องการเลื่อน0จุดไปไว้ทางขวา คูณเลื่อนไปทางขวา หารเลื่อนไปทางซ้าย เราต้องการเลื่อนไปทางขวา เราก็เลยใส่เครื่องหมายคูณ นี่ก็จะเป็นคำตอบก็คือ 2.67 คูณ 10 ยกกำลัง 11 จะเห็นว่าเนี่ย มันเหมือนกันเลย 2.67 คูณ 10 ยกกำลัง 11 แต่ว่าวิธีที่กระจายเนี่ย จะมองยากอะศูนย์มันเยอะ แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นศูนย์เยอะมากๆอะมันจะทำให้ยากกว่าการคิดแบบสัญญากรวิทยาศาสตร์เนาะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่าเราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่